สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองไป FC เสี่ยบอยสุขุสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้เสี่ยบอยมาฮอดแล้วครับบองเพิ่นเฮ็ดสิจุดบั้งไฟล้านครับบั้งไฟล้านมาฮอดแล้วเป็นจังไดติดตามครับเดี๋ยวเสี่ยบอยสิเข้าไปถามเพิ่นนะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิจุดตอนใดเป็นจังไดเพิ่นเฮ็ดจังไดกระบวนการของเพิ่นจังสิได้เฮ็ดจุดบั้งไฟพญา บั้งไฟล้านบั้งไฟล้านครับพี่น้องเนาะกดติดตามแป๊บนึง นี่ครับเสี่ยบอยมาถึงแล้วครับ โอ้ผมขอถามอันนี้คือบั้งไฟยังครับนี่
ไฟล้านครับ
บั้งไฟล้านบ่ครับโอ้เพิ่นสิจุดตอนไหนครับนี่
จักหน่อย
จักหน่อยนี่แล้วเนาะบังเพิ่นปิดพิธีนี่แล้วเนาะอ๋อนี่ครับบั้งไฟล้านครับผมจะพามาเบิ่งครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดงานจังไดเพิ่นก็กลับไปทางไงนะครับเนาะ ป๊าดผู้ใดจกเข้าไปอันนี้เฮ็ดหยังครับอันนี้
อันยืนเฝ้าครับ
ยืนเฝ้าโอ้พนักงานยืนเฝ้า
ถ้าใช่ตมไหมครับ
โอ้ถ้าใส่ตมไอ้ตมตัวนี้เฮายัดเข้าไปข้างในนี่บ่ครับ
แม่นครับ
ปิดมือไว้ยังไง
เพราะมัน เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นช่วงชั้นนะครับ
โอ้เป็นช่วงชั้นเข้าไปแล้วเฮาก็เอาตมยัดปิดเข้าไปในหูมัน
แม่นครับ
โอ้นะครับเป็นต้มมาแล้วเพิ่นก็สิใส่สนวนมันครับเข้าไปทางในเพิ่นสิปิดตมสิใส่ไปทางในนะครับเนาะอันนี้คือบั้งไฟล้านบ่ครับนี่
แม่นครับบั้งไฟล้าน
โอ้บั้งไฟล้านครับผมก็หาก็เคยได้ยินครับผมบ่เคยเห็นของจริงครับอาจสิถ่ายให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งเนาะ อ๋อนี่แหละครับคือบั้งไฟล้านเพิ่นสิจุดนะครับอีกจัก 10-20 นาทีนี่แหละครับเพิ่นสิได้จุดครับโอ้ใหญ่ครับ โอ้ยอ่ะเป็นลูกนะครับลูกเบิ่งเนาะโอ้ยบั้งไฟล้านเนาะผมบ่เคยลูบหัวมันจักเทื่ออ่ะโอ้ยสาธุเด้อพี่น้อง FC ผมฮังคนมีทุกคนเด้อเพิ่นได้เห็นคลิปนี้แล้ว ยกมือสาธุใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ นั่นนะ อันนี้คือหัวบั้งไฟล้านครับเนาะพี่น้อง FC ผู้ใดได้เห็นนี่แล้วก็อุ้ยขอให้ฮังให้มีทุกคนนะครับเนาะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับพี่น้องเนาะ ให้หน้าที่การงานให้มันใหญ่มันพุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปคือบั้งไฟล้านนี่แหละครับเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยสาธุเด้อสาธุเด้อผมได้เห็นแล้วบั้งไฟล้านได้จับได้สัมผัสนะครับพี่น้องเอ้ย พูดอะอ๋ออันใหญ่ครับใหญ่ครับพูดอะ คนจำนวนหลายครับงานบั้งไฟล้านนี่มันบ่แม่นธรรมดาครับเดี๋ยวผมสิจะถ่ายให้พี่น้อง FC เบิ่ง นี่คือจุดไคลแม็กซ์ของงานมื้อนี้ครับ เสี่ยบอยหมูสดอยู่จนฮอด 4-5 โมงแลงครับมื้อนี้สิจะถ่ายให้พี่น้อง FC เบิ่งอุ้ยเป็นจังไดก็กดติดตามให้กันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมจะมาถ่ายพี่น้อง FC เบิ่งนี่คือบั้งไฟล้านครับของบ้านจันทร์นะครับเนาะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับโอ้ยครับ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่ว่าแขกในงานนี่ก็โอ้ยหลายครับคุณอ่ะ
เข้าพิธีขั้นตอนสุดท้าย
บรรยากาศครับข้างในเนาะคุณอ่ะ
กล่าวรายงาน
หลายครับคนเป็นหมื่นหมดนะครับอยู่นี่ครับ พี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศครับนี่คือบรรยากาศนี่คือของจริงครับนี่ บั้งไฟล้านครับบั้งไฟล้านโอ้ยใหญ่ครับพี่น้องที่เนาะ อ๋อ เป็นขวัญตาครับมื้อนี้ผมได้มาเบิ่งบั้งไฟล้าน เคยแต่เห็นซื่อๆแต่บ่เคยเห็นของจริงครับอ๋อพี่น้องครับนี่คือบั้งไฟล้านพุ่นน่ะ นี่ครับ มันบ่แม่นน้อยๆนะครับนี่บั้งไฟนี่มันใหญ่เด้อครับพี่น้อง FC ครับ พุ่นน่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน้
โอ
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ยาวนี่หลายเมตรเด้อครับจักเมตรครับนี่ยาวครับ
นายกองค์การบริหารส่วน
4 เมตรครับ
4 เมตร ปอดยาว4 เมตรพุ่นนะครับบั้งไฟเพิ่นบ่แม่นสั้นๆนะครับเนาะพุ่นน่ะ
ท่อ8ครับ
ท่อจักนิ้วครับนี่
ท่อ8 นิ้วครับ
ท่อ8 นิ้ว
นะครับ
โอ
นี่พระอาจารย์ใหญ่ค้รับอาจารย์ใหญ่
ครับ โอ้ นี่ครับผมมาฮอดอาจารย์ใหญ่ครับที่เพิ่นผู้ก่อตั้งเฮ็ดบั้งไฟล้านนะครับอยู่บ้านจันทร์ครับ อำเภอ บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะนี่คือเป็นอาจารย์ใหญ่ผู้ริเริ่มนี่ครับผู้ที่เฮ็ด บั้งไฟเนี่ยครับ เป็นจังไดผมสิถามสอบถามเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นจังไดครับขออนุญาตถามนะครับอันเฮ็ดอีหยังครับอันนี้
ไม่ล้างหูไฟครับ
โอ้เพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดให้หูมันสะอาด
เฮ็ดหูเฮ็ดให้หูมันสะอาด
ครับ
แล้วเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปนะบ่ครับ
ครับ
โอ้ ครับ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 อันนี้ผมอยากสอบถามให้ FC ผมเข้าใจเนาะว่าตั้งแต่เฮ็ดมานี่ใช้เวลาโดนบ่ครับนี่จะเฮ็ดได้บั้งไฟล้านซำนี่
อัดมือหนึ่งในบังหนึ่งครับ
มือหนึ่งในบั้งหนึ่ง โอ้เฮ็ดอันนี้มือเดียวบ่ครับหรือจังได
มือเดียว
มือเดียวโอ้
ใช้เวลา6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงในการเฮ็ดนี่รวมกับแต่แกตำมือเฮ็ดหยังมาเฮ็ดท่อเฮ็ดหยังมานี่บ่ครับในเวลาใช้เวลาแค่มือเดียวบ่ครับ
ใส่เฉพาะอัดซื่อ
โอ้เฉพาะอัดนี่มือเดียวเพื่อสิเรียกเตรียมการเตรียมงานอะไรกับประมาณเกือบเดือนเนาะครับเนาะเพื่อสิเฮ็ดอันบั้งไฟนี่ได้
ๆเผาถ่านเผาถ่านหากันเป็นเดือน
โอ้เป็นเดือนโอ้แต่ว่าใช้เวลายัดเวลาเฮ็ดนี่เวลาใช้เวลามือหนึงเนาะ
ครับ
โอ้ใส่คน
ใช้เวลาอัดอยู่มือหนึ่ง
บอกขออนุญาตสอบถามนะครับ ตั้งแต่ประสบการณ์การเฮ็ดมานี่ ประมาณจักปีครับเฮ็ดมานี่ความรู้ที่เฮาเฮ็ดประสบการณ์นี่ครับที่ตาเฮ็ดมานี่
40 ปีแล้วครับ
40 ปีอ๋อผมหาก็เคยเห็นเนี่ยนะครับบั้งไฟล้านใหญ่ปานนี้ โอ้ครับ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  เพิ่นเฮ็ดครับ อันนี้เป็นเพิ่นนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเนาะในการเฮ็ดบั้งไฟล้านครับ ก็สิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละครับเพิ่นเคยเฮ็ดอันนี้นะครับขอยัดเข้าไปครับ เพื่อจะทำให้ทางในสะอาดเพื่อจะเฮาสิยัดใส่มันไว้ง่ายๆ นี่ นะครับ
มันเว้นมาเนี่ย10 ปีบ่ได้เฮ็ดนี่
อันไหนครับ
มันเว้นมา10 ปีบ่ได้เฮ็ด
10 ปีแล้วบ่ได้เฮ็ดนี่นะ
เพราะว่าตั้งแต่คสช.ยึดอำนาจมากอะ แล้วเจ้าก็ยกเลิกเรื่องบุญบั้งไฟหยัง
โอ้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่คสช.เพิ่นยึดอำนาจมานี่
หลังจาก10 ปีเป็นบั้งแรกนี่
บั้งแรกวะครับนี่มื้อนี้เลย โอ้ ครับครับครับมื้อนี้ช่องเจบอยได้โอกาสดีครับมื้อนี้ได้มาเบิ่งพาพี่น้อง FC มาเบิ่ง บั้งไฟล้านครับ บั้งเดียวและบั้งแรก หลายปีมาแล้วเพิ่งสิได้เฮ็ดมื้อนี้ล่ะ
ครับ10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้ว
ตั้งแต่ประยุทธ์ยึดอำนาจมานี่
โอ้ครับครับครับ10 ปีมาแล้วครับเพื่อเพิ่นสิได้เฮ็ดอันนี้ล่ะบั้งไฟนี่ อุ้ยครับผมไม่ได้มาเบิ่งกระบวนการเพิ่นเฮ็ดเนาะทางในนี่เนาะ
บ้านจันทร์กับ10 ปีแล้วหัวกันได้มาเนี่ย
โอ้ บ้านจันทร์เนี่ยหากันหลายปีแล้วเพื่อสิเฮ็ดบั้งไฟนี่เพื่อสิมีงานมีการใหญ่ปานนี้เนาะครับเนาะหลายปีแล้วโอ้หยุดชะงักมาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะครับเนาะ พูดอ่ะโอ้ ผมขออนุญาตถ่ายทางในเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC เนาะเพิ่นสิยัดเข้าไปทางในนะครับ มันนะครับยัดเพื่อทำความสะอาด ก่อนไงพุ่นล่ะ นี่ครับ เพิ่นจะได้จุดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้เสี่ยบอยสิบ่เมื่อไงครับมื้อนี้สิถ่ายพี่น้อง FC เบิ่งบั้งไฟล้านครับ เพิ่งเฮ็ด10 ปีครับ10 ปีจังสิได้จุดนี่ครับบ่แม่นธรรมดาเพราะว่าบ่ได้จุดโดดนะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาโดดแล้วเพราะว่า มัน บ่ได้รับการอนุมัติให้จุดเนาะหรือจังไดผมก็บ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาเห็น10 ปีแล้วจุดบั้งไฟเนี่ยครับเนาะ พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ พี่น้อง FC เนาะเสี่ยบอยจะได้พาพี่น้องไปเบิ่งบังจุดบังหยังได้บั้งไฟเนาะครับเนาะ ก็ติดทางยางมาที่เด้อครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศคนหลายครับงานนี่คนเป็นหมื่นครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดมา 3-4 ปีแล้วพุ่นล่ะ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งครับบังจุดบังหยังเพิ่นบั้งไฟเพิ่น นี่ครับ พา FC ย่างมาเบิ่ง มาฮอดแล้วครับ จุดบักเสาเพิ่น เอ้า มาฮอดแล้วครับ นี่บังจุดบั้งไฟเพิ่น ภาษาบ้านผมก็คือเอิ้นห่านบั้งไฟครับ เนี่ยนี่บังผู้ครับแล้วเพิ่นเปิดพิธีแล้วเพิ่นสิจูดตุ้ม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 ขึ้นคือสามอันนี้ครับดังแห้งครับบังนี่ อันนี้เป็นห่านบั้งไฟครับแต่บ้านผมก็ได้สถานที่จุดบั้งไฟล้านนะครับเนาะบุญบุญใหญ่ ครับไปจุดซุปปุ๊ ขึ้นไปครับโอ้ยเสี่ยบอยก็บ่ได้เคยมาชมบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อครับ ตั้งแต่ผมได้เฮ็ดยูทูบเบอร์บ้านนี่แหละครับพี่น้อง FC ให้การรับชมติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจขึ้นสิขึ้น 5,000 ซับมื้อแลงนี่แหละครับโอ้ยดีใจจนน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย ผมก็ บ่เคยคิดบ่เคยฝันเนาะว่าสิได้มาเป็นยูทูบเบอร์ที่ว่าถ่ายทอด วัฒนธรรม พื้น อีสานบ้านเฮาให้พี่น้อง FC เบิ่งครับโอ้ยดีอกดีใจแฮงเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะโอ้ยเป็นจังไดผมก็ สิถ่ายทอด วัฒนธรรมพื้นบ้านเนาะครับเนาะให้พี่น้อง FC เพิ่นได้เห็นนะครับบัดนี้ โอ้ยนี่แหละครับ
ผู้สูงเกียรตินั่งเบียดสี
บรรยากาศมัน
เวลาท่านเรามาถึงนาที
งามครับบรรยากาศแถวๆนี้โอ้ยบ่แม่นธรรมดาครับ
เชิญน้องพี่สุขสันต์สำราญชัย
พูดนะครับ
ฟังเสียงแคนเสียงลำประจำถิ่น
โอ้มีหมอลำครับมือลำ
ศิลปินมวยอีสานนำสมัย
มีหมอลำมือแรงครับ
อนุรักษ์และสืบสานกันต่อไป
โอ้ยครับครับครับพี่น้องเอ้ย
อยู่คู่ใจไทยอีสาน
FC เอ้ยพูดนะ งานไงครับเพิ่นดีอกดีใจครับ3
บ้านหมอลำ
ปีมาแล้วเพิ่นบ่ได้มาจัดงานครับ
และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครั้บ
โอ ย หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับเนาะ
ขอจูงมือ พระเดชพระคุณท่าน
บัดนี้เริ่มจืดจางหายแล้วบัดนี้พี่น้องเพิ่นก็ได้จัดงานครับ
มาพบและสัมผัสการแสดงด้านหน้าเวที
จัดงานบุญบั้งไฟนะครับเนาะ
ความสวยงาม ความพร้อมเพรียงของ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุขคนนะครับเป็นจังไหนก็กดติดตามนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้เบิ่งทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นสิจุดจังไหนขึ้นจังไหนบั้งไฟล้านโปรดติดตามครับคลิปต่อไป EP ต่อไปเสี่ยบอยสิยังบ่ทันได้เมือครับสิได้ถ่าเบิ่งบั้งไฟล้านซะก่อนจังสิเมือถ่ายให้พี่น้อง FC เบิ่งทั่วโลกครับให้ประกาศรู้ว่าบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี มีงานบุญบั้งไฟล้านสวัสดีครับ